เคยเจอไหมคะปัญหาหน้าขาวแต่ตัวดำผิวไม่สม่ำเสมอนะคะซึ่งวันนี้นะคะจะมารวม item เห็นผลจริงแล้วก็ใช้แล้วชอบนะคะสวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะซึ่งเป็นธรรมเนียมเราต้องไหว้สอง step นะคะเพื่อนๆบล็อกเกอร์คนอื่นเวลาเจอก็จะชอบล้อกันไหว้สอง step นะคะแต่ว่าเขาน่าจะชินกันแล้วล่าสุดทุกคนแอมเพิ่งไปทำเล็บมาสวยไหมเออซึ่งเล็บอันนี้เนี่ยแอมได้ทำ vlog ด้วยนะคะเป็น vlog พาไปทำเล็บนะคะร้านประจำที่แอมมาชอบทำนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันได้นะคะใน vlog เนาะซึ่งหมวดแรกนะคะของแบบผิวตัวขาวก็เรียบเนียนเนี่ยจะต้องเริ่มจากการสครับก่อนเลยแอมเองนะคะจะเป็นคนที่ใช้สครับเยอะมากทุกคนแอมไม่รู้ว่าสำหรับทุกคนมันเยอะหรือเปล่าแต่ของแอมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะดูดิอันนี้คือใช้จริงทุกอันเลยนะแล้วก็ใช้แล้วชอบเขาจะช่วยนะผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วออกไปนะคะแล้วก็เวลาที่เราทาโลชั่นหรือว่าสกินแคร์ตัวเนี่ยก็จะทำให้โลชั่นเนี่ยซึมเข้าผิวได้ดีมากขึ้นอันแรกนะคะที่แอมใช้และอันนี้เป็นอันที่ถูกที่สุดเลยที่ไปเจอจากสำเพ็งมานะคะนั่นก็คือนี่เลยเป็นเกลือสครับผิวนะจ๊ะเขาจะมีนะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะผสมอยู่ด้วยเวลาที่แอมใช้แอมรู้สึกว่าผิวมันเนียนแล้วมันจะมีกลิ่นหอมมะพร้าวอ่อนๆนะคะแอมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเขามีขายที่ไหนนะทุกคนเขาค่อนข้างอ่อนโยนเลยนะคะอันนี้ชอบมากต่อมานะคะเป็นสครับอีกแล้วอันนี้เนี่ยจะเป็นสครับกาแฟแบรนด์นี้เนี่ยจะมีขายใน Sephora นะทุกคนแต่ราคาเนี่ยเอาจริงถ้าเกิดใครสู้ราคาไหวก็ซื้อไปเลยนะเพราะว่ามันดีมากเป็นกาแฟสครับนะคะของแบรนด์ออสเตรเลียนะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยแอมใช้และแอมรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเขาเอากากกาแฟจริงๆอะทุกคนมาทำสครับเวลาที่ใช้เนี่ยมันจะรู้สึกแบบ relax ดีเหมือนเข้าสปาเลยนะแล้วก็เป็นผงกาแฟที่แบบละเอียดมากๆซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้กับคนที่เป็นพวกกลากเกี่ยวกับที่ที่ตัวทุกคนอันนี้ใช้ได้เลยนะคะไม่มีปัญหาเลยนะแล้วก็แอมจะชอบเอามาสครับนะคะข้อศอกรักแร้แล้วก็ตัวนะสครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะแล้วก็ค่อยล้างออกอีกสูตรหนึ่งเขาจะเป็นสูตร glow นะก็คือจะเป็น shimmer อยู่ข้างในแต่ว่าเวลาที่ใช้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราขัดไม่ทั่วถึงพอมันจะเป็น shimmer แค่บางที่อ่ะเออแอมก็จะพยายามให้มันแบบทั่วถึงอีกอันนึงนะคะอันนี้ก็ถูกเหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นสครับเกลือมีขายในเซเว่นนะเป็นเอบอนเน่เคยรีวิวไปแล้วเป็นของถูกและดีนะคะเขาก็จะมีสารสกัดที่ช่วยผิวอะออร่ามากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการสครับผิวไปในตัวขณะที่เราอาบน้ำเนาะอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ประจำอยู่แล้วเนาะน่าจะรู้ดีนะคะก็คือของ Soap and Glory นะคะอันนี้ก็ดีเช่นกันส่วนอีกอันนึงซื้อใน Sephora มาราคาแรงนะประมาณพันกว่าบาทแต่มันดีมากทุกคนคือใช้แล้วผิวเนียนมากแล้วก็อันนี้เนี่ยใช้ได้นะคะทั้งสครับตัวแล้วก็สครับบริเวณหนังศีรษะด้วยเขาจะให้กลิ่นแบบหอมแบบผู้ดีมากเลยอ่ะเขาจะเป็นอารมณ์แบบสครับเกลือน้ำตาลนะทุกคน ผิวเรียบเนียนจริงๆแล้วก็กลิ่นของเขาจะติดผิวไปแบบดีมากเลยถ้าเกิดใครมีงบก็ควรสอยนะคะคิดว่าเนี้ยถ้าเกิดใช้หมดแล้วก็คงซื้อซ้ำนะถึงแพงก็ซื้อซ้ำต่อมานะคะจะขอเข้าไอเทมที่ราคาถูกและดีค่ะซื้อง่ายบ้างนะจ๊ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็จะมีแบบหลักพงหลักพันอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งอันเนี้ยคิดว่าทุกคนรู้จักแบรนด์นี้แน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เราใช้กันมานานมากๆแล้วนะคะนั่นก็คือนี่เลยจ้า แบรนด์ citra นั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะเป็น Aura Gel Lotion นะคะก็จะบอกว่าใช้ทั้งสองสูตรเลยแอมลงใน story หลายครั้งมากเลยนะแล้วก็มีคนขอรีวิวกันมาเยอะมากนะคะว่าพี่คะใช้แล้วมันดีจริงไหมใช้แล้วเป็นยังไงสำหรับสูตรสีส้มนะคะเขาจะเป็นสูตรที่มีสารสกัดนะคะของส้มสามชนิดนะก็คือมีส้มแมนดารินนะคะมีส้มเจจูมีส้มสีแดงด้วยเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลโลชั่นนะคะแล้วก็เป็นวิตามินซีและ E ถึงห้าสิบเท่าสังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นเนื้อโลชั่นไปเลยบางทีมันจะหนักใช่ปะแต่ว่าพอเป็นเนื้อเจลโลชั่นแล้วอะค่ะเวลาทาแล้วมันจะเย็นๆสบายๆผิวแล้วก็ฉ่ำๆดีจะบอกว่าเวลาทาออกมาแล้วผิวมันก็จะดูแบบชุ่มชื้นดีนะซึ่งอันเนี้ยใช้แล้วชอบมากเลยเพราะว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราช่วยผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะลดพวกจุดด่างดำบนผิวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มี ยู วี protection ก็คือกันแดดในตัวดีงามแล้วก็กลิ่นหอมด้วยอีกสูตรหนึ่งนะคะแอมยังไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงนะแต่ว่าแอมใช้แล้วชอบมากนะคะสูตรนี้แอมชอบธนาคารอยู่แล้วทุกคนแล้วก็citra เนี่ยเขาทำสูตรนี้มานะคะนี่เป็นสูตรสีเขียวนะจ๊ะสูตรมะขามแล้วก็ธนาคารซึ่งเขาบอกว่าเป็นสูตรช่วยกันแดดด้วยก็คือมีกันแดดในตัวนะคะแล้วก็ผิวออร่ากระจ่างใสขึ้นแม้กระทั่งเวลาที่ไม่โดนแดดหรือว่าโดนแดดนะคะซึ่งเนื้อของเขาเป็นเนื้อเจลเช่นกันอันนี้แอมจะชอบใช้เวลากลางคืนทุกคนมันเย็นผิวซึ่งจริงเนี่ยใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนทั้งสองสูตรเลยก็จะทาไปเลยนะจ๊ะนี่ให้ดูเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครที่ติดตามอ่ะจะรู้ว่าแอมอ่ะเพิ่งไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็พัทยามาโดนแดดกระหน่ำนะคะแต่ว่าพอกลับมาผิวก็ยังไม่ได้ดำหรือว่าไม่ได้ไหม้อะไรเบอร์นั้นนะเพราะว่าพกน้องคนนี้ไปด้วยนะคะคือชอบมากเลยอันนี้เนี่ยเขาจะมีนะคะเป็นวิตามินสิบเท่านะคะแล้วก็คอลลาเจนสิบเท่านะก็คือช่วยผิวชุ่มชื้นนะคะกระจ่างใสดูสม่ำเสมอมากขึ้นก็จะมีสารสกัดนะของมะขามสดกระจ่างใสมากขึ้นมีธนาคาซึ่งเวลาธนาคาเนี่ยทาไปบนผิวจะทำให้ผิวรู้สึกเย็นๆสบายๆนะคะแล้วก็กระจ่างใสด้วยคือจะบอกว่าเขาเป็น essence ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือดีงามถูกและดียังมีในโลกนะจ๊ะถ้าเกิดใครใช้สูตรไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะแต่ว่าสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแรกๆที่คนใช้กันเยอะนะแต่ว่าอันนี้แนะนำเลยนะคะว่าควรไปลองว่ากลิ่นมันหอมมาก citra เนี่ยเขาจะมีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยมาต่อที่ชิ้นต่อมานะคะซึ่งอันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะในการช่วยขัดผิวหลายๆคนนะไม่ค่อยให้ความสนใจนะเกี่ยวกับน้องคนนี้จริงๆเนี่ยแอมจะมีทั้งหินขัดตัวนะก็คือหินขัดขี้ไคลเนาะแต่ว่าอีกอันนึงนะคะที่แนะนำเลยก็คือถุงมือทุกคนที่แอมไปซื้อมาจากร้านวสันต์มั้งรู้สึกจะหกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบเก้าอ่ะเขาจะเป็นถุงมือที่ใส่เสร็จใช่ไหมเขาจะแบบขัดตัวแล้วทุกครั้งที่เราขัดตัวตัวมันจะเนียนมากทุกคน เขาชอบมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบใช้ถุงมือนะคะก็แนะนำเป็นไดบวบหรือว่าอาจจะเป็นหินก็ได้นะแต่ว่าเนี้ยใช้ได้เลยแม้กระทั่งตอนที่เราอาบน้ำนะเช่นเราถูสบู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้น้องคนเนี้ยถูไปเลยเผื่อแบบขี้เกียจใช้สครับเนาะก็ใช้คนเนี้ยได้เลยต่อมานะคะไอเทมที่สี่ก็จะเป็นกันแดดกันบ้างเนาะถ้าเกิดใครเนี่ยที่ออกกิจกรรมกลางแดดบ่อยไปว่ายน้ำไปทะเลนะคะแอมแนะนำว่าให้ใช้กันแดดจริงจังไปเลยนะเนื่องจากบางทีเนี่ยผิวมันจะไหม้นะหรือว่าผิวมันจะดำนะคะแอมก็เลยชอบใช้อันนี้มากที่สุดเลยนะเพราะมันง่ายทุกคนนี่เลยคิสึคิสึซันวิง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสเปรย์กันแดดของกระจังนั่นเองนะจะบอกว่าแอมอะไปทริปกับกระจังบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตนะคะแล้วคือทุกที่อากาศมันแบบร้อนอะไม่ได้อากาศร้อนอย่างเดียวคือจะบอกว่าแดดมันจ้าหัวทุกคนถ้าไม่ทากันแดดก็คืออาจจะไม่ไหวนะแล้วบางทีแบบลงเล่นน้ำอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าอันนี้ที่ใช้แล้วชอบแล้วก็แนะนำเนี่ยเพราะว่าเขาจะเป็นสูตรกันน้ำทุกคนแล้วก็ เอส พี เอฟ สูงมากนะจะบอกว่ากระจังอะผิวไม่ดำเลยทุกคนนางใช้กันแดดตลอดเลยซึ่งเวลาที่ใช้อย่างเงี้ยแอมก็จะสเปรย์ไปเลยนะสเปรย์ไปเลยนะคะแบบนี้นะแล้วก็ทาไปที่ผิวนะคะซึ่งมันไม่ติดขนพอใช้แบบเนี้ยมันเบาผิวดีนะทุกคนแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแอมก็เลยชอบมากซึ่งอันนี้เนี่ยปริมาณเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ขวดใหญ่เลยนะคะแล้วก็เขามีโปรอยู่นะก็คือซื้อสองแถมหนึ่งสามารถสั่งกันได้นะคะที่อันนี้เลยนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ไอเทมสุดท้ายนะคะที่จะพูดกันเนี่ยจะพูดถึงวิตามินที่กินนะเพราะว่าใครนะคะที่อยากผิวกระจ่างใสหรือว่าผิวเนียนอะแอมแนะนำว่าให้กินวิตามินช่วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เรากินอะไรเข้าไปเช่นของอะไรที่มันแบบไม่ค่อยโอเคสังเกตว่าผิวเราบางทีมันจะชอบเป็นสิวบ้างหรือว่าผิวไม่เนียนบ้างเนาะแอมเองนะคะจะกินนี่เลยเป็นวิตามินนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยบอกก่อนว่า test มาเนี่ยประมาณปีกว่าได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวดูอีกทีนะว่าจะออกมาประมาณช่วงไหนนะคะรอติดตามกันนะอีกอันนึงนะคะที่แอมกินมาหลายปีมากเลยก็คือนมผึ้งนั่นเองนะคะ Royal Jelly ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มีตัวแทนนะคะถ้าเกิดใครอยากลองไปสั่งกันได้ที่เพจ Amy Kitiya เลยอันนี้เนี่ยก็คือกินแล้วจะช่วยบำรุงผมผิวเล็บนะคะให้ผิวเราเนี่ยใสมากขึ้นแต่งหน้าติดง่ายนะคะแล้วก็ผิวลื่นด้วยแนะนำเลยนะคะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใครหรือว่าคุณตาคุณยายที่แบบนอนไม่หลับนะคะหรือว่ามีอาการวัยทองนะที่ขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยอันนี้ก็ช่วยได้นะคะแล้วก็ช่วยปรับฮอร์โมนมากขึ้นราคาเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะส่งฟรีเอถึงหน้าบ้านเลยนะหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากไปลองนะคะแบบซองเนี่ยก็แค่ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองทานได้สองเดือนกินมานานมากแล้วนะตัวนี้อย่างที่บอกกันไปนะคะก็นั่นแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแอมมารวมเป็นไอเทมตั้งแต่หลักสิบนะคะถึงหลักพันใช้และผิวกระจ่างใสขึ้นจริงนะคะใช้ดีบอกต่อหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีใครใช้อะไรเหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะตอนนี้เนี่ยมี Facebook Fanpage แล้วนะคะแล้วก็มี IG แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย